เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ตรงซุ้มอัญชลีตรงนี้ ทางขึ้นพระธาตุจอมผาเรากำลัง เอาหินจากรถหนึ่งไปอีกรถหนึ่งอีกรถหนึ่งขึ้นเนินไม่ไหวนะ อันนี้เป็นหินที่เราขนไปเพื่อจะไปขัดหน้าแล้วก็ใส่ตาข่ายด้านหลัง คือส่งมาแล้วยังไม่ได้ขัดหน้ายังไม่ได้ใส่ตาข่ายด้านหลังนะ แล้วก็ส่งไปขัดหน้าแล้วก็ใส่ตาข่ายด้านหลังแล้วก็ไปตัดขอบที่แตก ก็เรียกว่าเมตรคูณเมตรก็เหลือ95คูณ95ประมาณนี้นะ ทีนี้แผ่นหนึ่งก็ราว60กิโลก็หนักเหมือนกัน ที่รถอันนี้6ล้อนี่ก็ขึ้นตรงเนินเนี่ยหน้าพระจอมผานี่ไม่ไหวแล้วก็ถ่ายใส่ปิกอัพ ก็หลายคนช่วยกัน เด็กกรินช่างแดงลวยจึง สิริมา แม่ชีนรินทา จิระปุญญา กันทิมานุพันธ์ สุพรรณสมัครคดีนะ ก็ถวายแรงกันอยู่ตรงนี้นี่ก็ ไม่ง่ายเลยแต่ว่าด้านบนนั้นพรณรงค์ก็ยังอยู่ช่างวุฒิศรีไพรก็ยังอยู่ ตานีสวราก็ยังอยู่ด้านบนโน้นแล้วก็ช้อนสังรำแล้วก็วีระนาบุญก็ยังอยู่นะ ด้านบนโน้นแต่ด้านนี้เรามาขนนี่กัน แล้วก็แรง ผู้หญิงส่วนหนึ่งแรงผู้ชายส่วนหนึ่ง จะรึกเอาไว้ว่าไม่ง่ายเลยนะที่จะทำอะไรอะไร ที่มหาวิหารนะเพราะว่าอากาศก็หนาวด้วยตอนนี้ เรากำลังจะ เอาหิน ใส่คันนี้ประมาณสัก15แผ่น15แผ่นนี่ก็เป็นตันนิดๆแล้วนะ แล้วก็จะเอาขึ้นไปลงก่อนแล้วก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะ นี่คือ การถ่ายหินจากรถหนึ่งไปรถหนึ่งแล้วหลังจากที่แม่ชีไปขนมาจาก แกลเลอรี่สโตนที่เขาใหญ่นะ แล้วก็ เมื่อขึ้นไม่ได้เราก็ ถ่ายจากรถ6ล้อเล็กๆคันนี้นะ มาเป็นรถปิกอัพคันนี้นะ แล้วก็จะเอาขึ้นไปเอาไปลงก่อนแล้วกลับมาถ่ายอีก ใช้ความเพียรและความระมัดระวังนะ กันเยอะทีเดียวนะ อันนี้ตามภาพเลยลูกศิษย์ก็ไม่ได้อาบน้ำท่ากันเลยก็คงยาวๆกัน จนกว่าจะสำเร็จนะเพราะว่าไว้บนรถก็ไม่น่าจะดีเพราะมันหนักนะ พระอาจารย์ก็อยู่ตรงนี้หนาวๆด้วยเหมือนกันนะอยู่หนาวๆกับลูกศิษย์นี่แหละ นี่คือ ค่ำๆมืดๆโอทีบุญในวันนี้ เรื่องการก่อสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เรื่องราวของลูกศิษย์ผู้มาถวายแรง ในวันนี้ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้วันอังคารก็เจริญพร